กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทางหวังให้เลือนลาง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสุผู้สุคน รายการก้าวไกลกับกศนได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังคือเก่าเนาะครับ รายการนี้เป็นรายการวิทยุ เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับท่านผู้ฟัง สำหรับรายการในมื้อนี้ ผมนายรุ่งเจริญช่วงชัย ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน สำนักงานกศนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้ดำเนินรายการ จะแนะนำข้อมูล สาระ ความรู้ในเรื่องผญาอีสาน หรือปราชญ์อีสาน มานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังในช่วงหน้าครับ ตอนนี้พักฟังเพลงซึ้งๆม่วนๆกันก่อนครับ
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งลำน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตระการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือ สุขเหลือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมู ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหุ่น ลวงหลอกตา ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลนานา สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้ว หนอ ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหุ่น ลวงหลอกตา ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ ร้างไกลพี่คงจำได้ฝั่งมูลนานา สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้ว หนอ
ครับหลังจากฟังเพลงจบลงไปแล้วช่วงนี้ ผมก็สิเว้าเรื่องผญา หรือผญาอีสานหรือปราชญ์อีสานให้ท่านผู้ฟังที่ยังบ่ฮู้จัก ว่าผญาคืออิหยัง เนาะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือที่เอิ้นติดปากว่าภาคอีสาน เป็นดินแดนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณี บ่ว่าจะเป็นเรื่องวิถีชีวิต ความเชื่อ อาหารการกิน ดนตรี หมอลำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอกลักษณ์ทางภาษา ซึ่งนอกจากสำเนียงการพูดการเว้าในแบบฉบับอีสานบ้านเฮาแล้ว ยังมีศิลปะทางภาษาที่เอิ้นว่าผญาอีสาน อันสะท้อนแนวคิดคำสอนของพี่น้องชาวที่ราบสูง ผญาหรือผญาอีสานคืออิหยัง ผญามีความหมายว่า ปรัชญา ปัญญา ความรู้ ความฉลาด ไหวพริบ มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าผญามาจากคำว่าปรัชญา แต่ภาษาอีสานจะออกเสียง ปรอ ปอปารอเรือ เป็นผอผึ้ง ดังนั้นคำว่าปรัชญาอาจเปลี่ยนเป็นปรัชญา แล้วกลายมาเป็นผญาในที่สุด เนื่องจากเป็นภูมิปัญญาที่มีเอกลักษณ์ของชาวอีสาน ในบางครั้งบางเทื่อ จึงเอิ้นว่าผญาอีสาน ในด้านคำจำกัดความหรือคำนิยามผญา มีความหมายครอบคลุมทั้งคำคม สุภาษิต ที่เป็นปริศนาต้องมาวิเคราะห์ต่อเพื่อหาคำตอบที่แท้จริง คำผญาอีสานเป็นคำพูดที่สละสลวยคล่องจอง อาจจะบ่ต้องสัมผัสเสมอไป การพูดการเว้าอาจขึ้นอยู่กับการออกเสียงหนักเบาหรือการพูดการเว้าที่ต้องใช้ไหวพริบ สติปัญญาเป็นประโยคสั้นๆ แต่บางครั้งบางเทื่อสามารถตีความออกมาได้หลายความหมาย การพูดการเว้าผญาอีสานนั้นต้องใช้ไหวพริบเชาวน์ปัญญา เป็นการนำเสนอความคิด ผ่านคำพูดคำเว้าอันมีความไพเราะคมคาย กินใจสร้างความเพลิดเพลินความรู้และคติสอนใจให้แก่ผู้รับฟัง ผญาอีสานยังเกี่ยวข้องกับความฮักของผู้บ่าวผู้สาวนำ เนื่องจากสมัยก่อนการพูดการเว้าคำผญาเป็นที่นิยมหลาย เพราะมีสิ่งที่เอิ้นว่าการใจผญาหรือการแก้ผญา บางทีเอิ้นเป็นผญาเกี่ยวพาราสี ตอบโต้ระหว่างผู้บ่าวผู้สาว คือเป็นผญาอีสานจีบสาว หรือผญาอีสานความฮัก คือการใช้ไหวพริบตอบโต้ผญาต่อกัน การประชันเชาวน์ปัญญานำ ช่วยให้ผู้บ่าวผู้สาวมีความรู้สึกแน่นแฟ้นต่อกันหลายขึ้น จนบางครั้งบางเทื่อก็เกิดเป็นความฮักต่อกันอีก ตัวอย่างการจ่ายผญาหรือการแก้ผญา ฝ่ายชายสว่า สุขสบายมั่นเสมอมันเครือเก่าบ่น้อ เทิงพ่อแม่พี่น้องสำบายถ้วนอยู่สู่คนบ่เด ส่วนฝ่ายหญิงก็จะตอบว่า น้องนี่สุขสบายมั่นเสมอมันเครือเก่าอยู่ดอกอ้าย เทิงพ่อแม่พี่น้องสบายพร้อมสู่คน ประเภทของผญาแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สี่ประเภทดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประเภทคำสอน เอิ้นว่าผญาคำสอน หรือผญาภาษิต สอง ประเภทเกี่ยวพระราศี เอิ้นว่าผญาเครือ ผญาย่อย หรือผญาตอบโต้ การจ่ายผญา หรือการแก้ผญา สาม ประเภทปริศนา เอิ้นว่าผญาปริศนา ปัญหาภาษิต สี่ ประเภทอวยพร เอิ้นว่าผญาอวยพร จั่งใดก็ตาม ผญาอีสานอาจจำแนกแยกย่อย ตามความต่างเล็กน้อยได้อีก เป็นเจ็ดประเภทดังนี้ หนึ่ง ผญาคำสอน สอง ผญาปริศนา สาม ผญาภาษิตสะกิดใจ สี่ ผญาเกี่ยวพระราศีทั่วไป ห้า ผญาเกี่ยวพระราศีตอบโต้หนุ่มสาว หก ผญาหมวดภาษิตคำเปรียบเปรยต่างๆ เจ็ด ผญาปัญหาภาษิต ฝากฟังเพลงกันอีกสักเพลง เดี๋ยวกลับมาเว้าเรื่องผญากันต่อครับ
สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจอ้ายแท้นอ สัญญาที่ด่านตมช่องเมกว่ารอ บ่มีค่า ลางานเมื่อบานปากเสคราวนั้นนัดวันกลับมาทิ้งบ่าวอุบลคนคอยสัญญาสิเป็นบ้า ทำใจ กระโดนพอได้ที่ผูกหัวใจเฮาไว้ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงาน ที่ร้านอาหาร ได้เคียงไกล คือลืมไว้แท้ไปแล้วบ่แค่บ่โทรบ่ไลน์คิดฮอดโทรหาเป็นตาเหลือใจ จักให้ผู้ใด ตอบมา
เลขหมายที่ท่านโทรหาบ่สามารถติดต่อได้ กรุณาโทรใหม่อีกครั้ง
The subscriber you have dialed is out of coverage at the moment. Please try again later.
คือดอกจำปายืนรอเกาะรั้วกรงเหล็ก ที่ด่านตมช่องเม จนตำรวจตมแนมนาเป็นจังใดน้อ สาวลาวเจ้าจังบ่มา หรือบ่าวลาวตายจูงเข้าพาควันแล้วนา จึงลบจึงลืมสัญญาจนลืมไปว่าเคยเป็นแฟนใคร สาวลาวไต้เฮ็ดบาปหัวใจของอายแท้เด้ คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจังได้เด้ สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่เปิด เอ อี ซี ติดต่อกันง่ายแต่เป็นอย่างสัญญาณหัวใจผู้สาวลาวใต้ จังให้ อายรอ สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจของอายแท้เด้ คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจังได้เด้ สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่เปิด เอ อี ซี ติดต่อกันง่ายแต่เป็นอย่างสัญญาณหัวใจผู้สาวลาวใต้ จังให้ อายรอ
ครับ หลังจากฟังเพลงซึ้งๆม่วนๆลงจบลงไปแล้ว เฮาก็มารู้จักตัวอย่างผญากันเลยครับ ตัวอย่างผญาคำสอน ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ความหมาย ถ้าใจสู้ขยัน อยู่กลางป่ากลางดง ก็คืออยู่กลางทง ถ้าเกียจคร้าน หรือขี้คร้าน แม้สิอยู่กลางหมู่บ้าน ก็คืออยู่กลางป่า คันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแพวผัก คันได้กินพาเงินพาคำอย่าลืมกระเบียนฮ้าง คันเจ้าได้ขี่ช้างกางร่มเป็นพญา อย่าได้ลืมคนทุกข์ผู้เกี่ยวควายค่อนกา คันเจ้าได้ขี่ช้างกางร่มสับปะทน อย่าสิลืมคนจนผู้แห่นำตีนช้าง ความหมาย ถ้าได้ดิบดีแล้ว หรือได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว ก็อย่าได้ลืมคนผู้อยู่รอบข้าง ตีเจ็บแล้วแสนสิอ่อยกะปานด่า แม่นว่าเจ้าอ้อยจ้อยจ้อยกะปานไม้แดกตา ความหมาย เมื่อได้ถูกตีให้เจ็บแล้ว ถึงสิปลอบประโลมปานใดก็ยังบ่เซาเจ็บ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างผญาประเภทปริศนา อัศจรรย์ใจแค่หางแปแป สร้างบ่ได้ฮ้องนั่ง บัดกระต่ายหางป้อมๆ สร้างบ่ได้นั่งฮ้อง ความหมาย อัศจรรย์ใจ ที่ผู้มีความรู้หลายๆบ่สามารถช่วยเหลือเจ้าของได้ แต่ผู้ร่ำเรียนมาน้อย กลับมีความสามารถประกอบอาชีพการงานได้สำเร็จ และมั่นคงในชีวิต ตัวอย่างผญาภาษิตสะกิดใจ บ่มีความรู้อย่าเว้าการเมือง บ่นุ่งผ้าเหลืองอย่าเว้าการวัด ความหมาย อย่าพูดอย่าเว้าในสิ่งที่บ่รู้ ตัวอย่างผญาเกี่ยวพระราศีทั่วไป อย่าให้เสียแฮงอ้ายเดินทางหิวหอด คือดังม้าอยากน้ำเดือนห้าหอดหิว คันบ่กรุณาอ้ายเห็นสิตายม้อยละแมง เห็นสิตายหอดแห้งหิวน้ำหอดแฮง ความหมาย อย่าให้เสียแฮงที่อ้ายต้องดันด้นมาหา และได้โปรดกรุณารับไมตรีอ้ายไว้ อย่าสิแล้งน้ำใจกับอ้ายหลาย ตัวอย่างผญาเกี่ยวพระราศีตอบโต้หนุ่มสาว ฝ่ายชายจะว่า สุขสบายมั่นเสมอมันคือเก่าบ่น้อ ทั้งพ่อแม่พี่น้องสำบายถ้วนอยู่สู่คนบ่เด ฝ่ายหญิงก็จะตอบว่า น้องนี่สุขสำบายมั่นเสมอมันคือเก่าอยู่ดอกอ้าย ทั้งพ่อแม่พี่น้องสำบายพร้อมสู่คน ฝ่ายชาย อ้ายนี่อยากถามข่าวน้ำ ถามข่าวถึงป่า ถามข่าวนา ถามข่าวถึงข้าว อ้ายอยากถามข่าวน้องว่ามีผัวแล้วหรือบ่ หรือว่ามีแต่ชู้ผัวสิซ้อนหากบ่มี ฝ่ายหญิงจะตอบว่า โอ้ยน้ออ้ายเอ๋ย น้องนี่ปอดอ้อยซ้อยเสมอดังตองตัด พัดแต่เป็นยิ่งมาบ่มีชายสิมาเกี่ยว พัดแต่สลอนขึ้นบ่มีเครือสิเกี่ยวอุ่ม พัดแต่เป็นพุ่มไม้เครือสิเกี่ยวก็บ่มี ความหมายเป็นการทักทายถามสารทุกข์สุขดิบ เป็นการจีบ และการหยอกล้อตามประสาคนรู้จักกัน ตัวอย่างผญาหมวดภาษิตคำเปรียบเปรยต่างๆ มีเป็นคนจนเป็นหมา ความหมายยามมีคนก็ให้ความสำคัญ ยามบ่มีก็หมดความสำคัญ เสือตายเพราะหนัง ช้างตายเพราะงา พญาตายเพราะสมบัติ ความหมายของล้ำค่าที่ครอบครองจะนำภัยมาถึงตัว ขอขอบคุณข้อมูล สาระความรู้ที่ผมได้นำมาเว้าสู่ท่านผู้ฟังในมื้อนี้ จากเว็บไซต์ อีสานเกต ดอท คอม หรือประตูอีสาน ดอท คอม สำหรับมื้อนี้เวลาหมดลงแล้วพ้อกันใหม่กับรายการก้าวไกลกับกศน.เทื่อหน้า ก่อนจากกันในมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
กศนกศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียน ให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศนช่วยเป็นพลัง สอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน ไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา จะอยู่ภาคไหน